1ซามูเอลบทที่ 16 ดาวิดรับการเจิมเป็นกษัตริย์ พระยาเวห์ตรัสกับซามูเอลว่าเจ้าจะเป็นทุกข์เรื่องซาอูลนานเท่าใดเล่าเราปลดเขาจากการเป็นกษัตริย์เหนืออิสราเอลแล้วจงเติมน้ำมันให้เต็มเขาสัตว์ของเจ้า แล้วก็จงไป เราจะใช้เจ้าไปหาเจสซีชาวเบธเลเฮม เพราะว่าในพวกบุตรของเขา เราเลือกกษัตริย์องค์หนึ่งแล้วสำหรับเราซามูเอลก็กราบทูลว่า ข้าพระองค์จะไปอย่างไรได้ถ้าซาอูลได้ยินเขาจะฆ่าข้าพระองค์เสียพระยาเวห์ตรัสว่าจงนำโคตัวเมียไปกับเจ้าตัวหนึ่งและกล่าวว่าข้าพเจ้ามาเพื่อถวายสัตวบูชาแด่พระยาเวห์จงเชิญเจสซีมาที่การถวายสัตวบูชานั้น แล้วเราเอง จะให้เจ้ารู้ว่าเจ้าควรจะทำอะไร เจ้าจงเจิมผู้ซึ่งเราจะบอกแก่เจ้าซามูเอลก็ทำตามที่พระยาเวห์ทรงบัญชาและมาที่เบธเลเฮมพวกผู้ใหญ่ของเมืองนั้นก็ตัวสั่นออกมาพบท่านกล่าวว่า ท่านมาอย่างสันติหรือและซามูเอลตอบว่า มาอย่างสันติ ข้าพเจ้ามาถวายสัตวบูชาแด่พระยาเวห์ จงชำระตัวของพวกท่านให้บริสุทธิ์ และมาที่การถวายสัตวบูชากับข้าพเจ้า และซามูเอลก็ชำระตัวเจสซีและพวกบุตรของท่านให้บริสุทธิ์และเชิญพวกเขาไปยังการถวายสัตวบูชาเมื่อพวกเขามาแล้วท่านก็มองเห็นเอลีอับจึงคิดว่าผู้ที่ทรงให้เจิมไว้ก็อยู่เฉพาะพระพักตร์พระยาเวห์แน่แล้วแต่พระยาเวห์ตรัสกับซามูเอลว่าอย่ามองดูที่รูปร่างภายนอกหรือที่ความสูงแห่งร่างกายของเขา เพราะเราไม่ยอมรับเขาเพราะพระยาเวห์ไม่ได้ทอดพระเนตรเหมือนที่มนุษย์ดู เพราะมนุษย์ดูที่รูปร่างภายนอกแต่พระยาเวห์ ทอดพระเนตรจิตใจแล้วเจสซีก็เรียกอาบีนาดับให้เดินผ่านหน้าซามูเอลท่านกล่าวว่าพระยาเวห์ ไม่ได้ทรงเลือกผู้นี้เหมือนกัน แล้วเจสซีให้ชัมมาเดินผ่านไป และท่านก็กล่าวว่า พระยาเวห์ ไม่ได้ทรงเลือกผู้นี้เหมือนกันแล้วเจสซีให้บุตรทั้ง7คนเดินผ่านหน้าซามูเอลและซามูเอลบอกกับเจสซีว่าพระยาเวห์ไม่ได้ทรงเลือกคนเหล่านี้ แล้วซามูเอลกล่าวแก่เจสซีว่า พวกนี้เป็นบุตรชายทั้งหมดของท่านหรือเจสซีตอบว่ายังมีคนสุดท้องเหลืออยู่นี่แน่ เขากำลังเลี้ยงแกะอยู่ และซามูเอลกล่าวแก่เจสซีว่า จงใช้คนไปนำเขามา เพราะเราจะไม่ยอมนั่งจนกว่าเขาจะมาที่นี่เจสซีก็ใช้คนไปนำเขามาเขาเป็นคนผิวแดงๆมีหน้าตาดีและรูปร่างงาม และพระยาเวห์ตรัสว่าจงลุกขึ้นเจิมเขาไว้เพราะเป็นคนนี้ซามูเอลจึงนำเขาสัตว์ที่มีน้ำมันเจิมเขาไว้ท่ามกลางพวกพี่ชายของเขาและพระวิญญาณของพระยาเวห์ทรงสวมทับดาวิด ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นไปและซามูเอลก็ลุกขึ้นกลับไปรามา ดาวิดดีดพิณถวายซาอูล พระวิญญาณของพระยาเวห์ทรงละจากซาอูลและวิญญาณชั่วจากพระยาเวห์ก็ทรมานซาอูล และพวกมหาดเล็กของซาอูลทูลว่า ดูเถิดวิญญาณชั่วจากพระเจ้ากำลังทรมานพระองค์อยู่ขอเจ้านายของพวกข้าพระบาทจงบัญชาพวกผู้รับใช้ของฝ่าพระบาท ที่อยู่เฉพาะพระพักตร์ฝ่าพระบาทให้หาคนที่มีฝีมือในการดีดพิณและเมื่อวิญญาณชั่วจากพระเจ้ามาเหนือฝ่าพระบาท ก็ให้เขาดีดพิณแล้วฝ่าพระบาทจะดีขึ้น ซาอูลจึงรับสั่งพวกผู้รับใช้ของพระองค์ว่าจงไปหาชายคนหนึ่งที่ดีดพิณได้ดีมาให้เรา นำเขามาหาเราคนหนึ่งในพวกชายหนุ่มทูลว่าดูเถิดข้าพระบาทเห็นบุตรคนหนึ่งของเจสซีชาวเบธเลเฮมเป็นผู้มีฝีมือในการดีดพิณ เป็นคนกล้าหาญเป็นนักรบพูดเก่ง และเป็นคนมีหน้าตาดีและพระยาเวห์สถิตกับเขาเพราะฉะนั้นซาอูลจึงส่งพวกผู้สื่อสารไปยังเจสซีกล่าวว่าจงส่งดาวิดบุตรของท่านผู้อยู่กับแกะนั้นมาหาเราและเจสซีก็จัดลาตัวหนึ่งบรรทุกขนมปังและถุงหนังใส่เหล้าองุ่นถุงหนึ่ง กับลูกแพะตัวหนึ่งส่งไปกับดาวิดบุตรของท่านให้ถวายซาอูลดาวิดก็มาเฝ้าซาอูลและเข้ารับราชการซาอูลก็ทรงรักดาวิดมาก ดาวิดก็ได้เป็นคนถือเครื่องอาวุธของซาอูล และซาอูลทรงส่งข่าวไปยังเจสซีว่าขอให้ดาวิดอยู่รับราชการกับเรา เพราะเขาเป็นที่โปรดปรานของเราต่อมาเมื่อวิญญาณจากพระเจ้ามาเหนือซาอูลเมื่อไร ดาวิดก็หยิบพิณใช้มือดีดถวายซาอูลก็ทรงรู้สึกบรรเทาลงและทรงดีขึ้น และวิญญาณ